ขอทีมงานขึ้นภาพที่จังหวัดสุรินทร์ให้ดูหน่อยครับ จรวด BM 21 ของกัมพูชายิงถล่มเข้ามา สายข่าวรายงานด่วนว่าเมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมา มีการระดมยิงถล่มเข้ามาอีกระลอกใหญ่ คุณผู้ชมทางบ้านพิมพ์ข้อความเข้ามาบอกกันเยอะมากว่า พื้นที่กันทรลักษ์สถานการณ์กำลังเดือดพล่านถึงขีดสุด
โดยเฉพาะที่สุรินทร์และกาบเชิง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวต่อเนื่อง จนชาวบ้านต่างหวาดผวา
ทันทีที่ฝ่ายไทยได้ยินเสียงจรวดจากฝั่งกัมพูชา เราก็ยิงปืนใหญ่โต้ตอบกลับไปอย่างทันท่วงทีและแม่นยำ
การปะทะในลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นระยะตลอดทั้งวัน สร้างความตึงเครียดอย่างหนักให้กับทุกฝ่ายในพื้นที่ และจุดที่ถือว่าแนวรบเดือดที่สุดของค่ำคืนนี้ คือบริเวณชายแดนปราสาทตาเมือนธมครับคุณผู้ชม
รวมถึงปราสาทตาควายที่ฝ่ายกัมพูชาปักหลักไม่ยอมถอย แม้เมื่อวานจะโดนถล่มจนฐานเสียหายหนัก
ส่งผลให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นสมรภูมิเลือดอีกแห่งหนึ่ง ที่มีการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องไม่หยุดพัก
เราไปติดตามสถานการณ์สดๆ จากพื้นที่จริงกับคุณแนนจุธารัตน์รายงานตรงมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
เชิญครับ ค่ะคุณผู้ชมขณะนี้เวลา 22:10 น.ดิฉันยืนอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เสียงปืนจากการปะทะในค่ำคืนนี้ เพิ่งจะเงียบลงไปได้เพียงแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ แต่ล่าสุดเรากลับมาได้ยินเสียงปืนใหญ่ของทหารไทย ยิงสนับสนุนไปทางปราสาทตาเมือนธมอีกครั้ง ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ คาดว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นภายใน 1-2 วันนี้อย่างแน่นอน ทีมข่าวของเรายังคงปักหลักเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอำเภอพนมดงรักอย่างใกล้ชิดค่ะ ท่ามกลางความมืดมิดในเวลานี้ เรายังคงได้ยินเสียงปืนใหญ่ของไทยดังคำรามขึ้นเป็นระยะ ได้รับรายงานว่าทั้ง 5 แนวรบบริเวณปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควายกำลังปะทะกันอย่างหนักหน่วง ทำให้กองทัพต้องตัดสินใจยิงปืนใหญ่เข้าไปสนับสนุนทหารราบในจุดวิกฤตหลั่นทันทีค่ะ เมื่อมองเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านของพลเรือนที่อยู่ติดกับแนวชายแดนปราสาทตาเมือนในขณะนี้ จะเห็นว่ามีการปิดไฟมืดสนิททั้งหมดเพื่อพรางตัวตามคำสั่งแจ้งเตือนภัยสูงสุดของเจ้าหน้าที่ เพราะมีการแจ้งเตือนด่วนให้ระวังโดรนพลีชีพของกัมพูชาที่อาจบินเข้ามาโจมตีในคืนนี้ค่ะ เราได้เข้าไปพูดคุยกับคุณอภินันท์อนุทูล ผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลพื้นที่เสี่ยงภัยแห่งนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า วันนี้มีการยิงปะทะกันหนักมาก มีระเบิดลงกว่า 40 ลูก ก่อนจะเงียบไป
แต่ล่าสุดนี้เสียงปืนกลัดดงสนั่นอีกครั้ง ครอบคลุมทั้งปราสาทตาเมือน ตาควายและกาบเชิงค่ะ ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องขวัญผวาตื่นกลางดึก เพราะเสียงปืนใหญ่ที่ดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ แนวโน้มของสถานการณ์ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวันที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวาน วันนี้ถือว่าการปะทะหนักหนาสาหัส และรุนแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด
แต่โชคดีที่ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงนาทีนี้ยังไม่พบโดรนต้องสงสัยบินลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ค่ะ บรรยากาศจริงจะเป็นอย่างไร เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านผู้ใหญ่บ้านพร้อมกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ยังมีความตึงเครียดหลงเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน
มันแย่มากครับ เราไม่รู้จะทนได้อีกนานแค่ไหน ยังตึงเครียดอยู่มากครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังถือว่าไม่น่าไว้วางใจเลยครับ มันตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเชิญที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ครับผม
แม้แต่จุดที่เรายืนสัมภาษณ์กันอยู่ตรงนี้เราก็ยังได้ยินเสียงปืนดังอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับผม ดังต่อเนื่องแบบนี้ตลอดเวลา เสียงระเบิดสะเทือนมาถึงตรงนี้เลยครับ
จากการประเมินคร่าวๆ จุดปะทะหนักๆ น่าจะมีประมาณ 4 จุดรอบพื้นที่เราครับ
คืนนี้ผมได้กำชับให้ชาวบ้าน ช่วยกันสอดส่องดูแลเรื่องโดรนที่จะเข้ามาในเขตครับ
โดยเฉพาะในเขตไทยที่ผมดูแลอยู่ เราต้องเฝ้าระวัง แต่ตอนนี้ยังไม่เย็นครับ
แสดงว่าตอนนี้การปะทะกันหลักๆยังคงติดพันอยู่ที่บริเวณหน้าแนวชายแดนใช่ไหมคะ
ครับผม โดยเฉพาะช่องตาเมือนและตาควาย ตอนนี้รุนแรงทวีคูณขึ้นมากเลยครับ เรื่องการอพยพนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่แจ้งความประสงค์ ได้ย้ายออกไปหมดตั้งแต่วันเมื่อวานแล้วครับ ตอนนี้ในหมู่บ้านเหลือเพียงชุดชลบและชาวบ้านบางส่วนที่ห่วงสัตว์เลี้ยงเท่านั้นครับ พวกเราที่เหลืออยู่ต้องช่วยกันดูแลเฝ้าระวังทรัพย์สินและบ้านเรือนไม่ให้สูญหายครับ หน้าที่หลักตอนนี้ คือช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัย จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติครับ
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อมองเข้าไปในตัวหมู่บ้านตอนนี้จะเห็นว่าบรรยากาศเงียบสงัดและมืดสนิทค่ะ
ความมืดมิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดของเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงไฟจากบ้านเรือน กลายเป็นจุดสังเกตให้กับโดรนพลีชีพของกัมพูชาค่ะ ทำให้ทุกหลังคาเรือนจำเป็นต้องปิดไฟ หรือใช้แสงสว่างให้น้อยที่สุดเพื่อความอยู่รอดค่ะ
ณจุดตรวจแห่งนี้ผู้นำชุมชนและชุดรักษาความปลอดภัยยังคงปักหลักเฝ้าระวังภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
โดยช่วงเวลาที่น่าเป็นห่วงและต้องจับตามองมากที่สุด คือช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่ทางฝ่ายกัมพูชามักจะเปิดฉากระดมยิงถล่มเข้าใส่ฝั่งไทยอย่างหนักหน่วงที่สุดค่ะ
คุณแนนอยู่ห่างจากแนวรบพอสมควร แต่ภาพที่ส่งมาเมื่อสักครู่ ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงฉานเลยครับ ภาพนี้ทำให้นึกย้อนไปถึงสมรภูมิเดือดปี 54 คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ท้องฟ้าก็แดงเดือดแบบนี้เลย แสงสีแดงที่เห็นคือประกายไฟจากปากกระบอกปืนที่ยิงรัวต่อเนื่องแบบไม่หยุดพักเลยครับคุณผู้ชม
สถานการณ์ที่ปราสาทตาควายตอนนี้วิกฤตมาก เพราะฝ่ายตรงข้ามยึดชัยภูมิสำคัญ บนเนิน 350 เอาไว้ได้
หลายคนถามว่าทำไมเราไม่ยิงถล่มให้ราบ เรายิงครับ แต่พวกเขาหลบลงไปในรูบังเกอร์ใต้ดินที่ขุดไว้
ยุทธวิธีของเขาคือโผล่ขึ้นมายิงแล้วมุดกลับลงรูทำให้ยากต่อการกวาดล้างของทหารไทยครับ
ทหารไทยของเราพยายามรุกคืบเข้าไปทีละนิดอย่างระมัดระวัง เพื่อกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามถอยร่นออกไป
แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย เพราะพื้นที่รอบๆนั้นเต็มด้วยกับดักระเบิดสังหารจำนวนมากครับ
สายข่าวรายงานว่าพวกเขาใช้จรวดชุดยิงถล่มเข้ามาเป็นระลอกเพื่อหวังผลทำลายล้างสูงสุดครับ
กองทัพไทยกำลังเร่งรุกคืบเข้ายึดพื้นที่เนิน 677 ซึ่งอยู่ติดกับช่องอานม้าอย่างสุดความสามารถครับ
จุดนี้ปะทะกันดุเดือดมาก มีรายงานว่าทหารของเราได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบหลายนายครับ ข้าศึกระดมยิงมาทุกรูปแบบทั้งปืนใหญ่ ปืนคอ โดรนโจมตี และสไนเปอร์ลอบยิงครับ แต่ล่าสุดทหารกล้าของไทยสามารถบุกยึดและควบคุมพื้นที่ได้แล้วกว่า 80% ครับ
สถานการณ์จริงที่อุบลราชธานีเป็นอย่างไร ไปติดตามจากคุณเนมพานุพงศ์ที่ลงพื้นที่เกาะติดครับ
คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเรายังคงปักหลักรายงานสดอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขณะนี้เป็นเวลา 22:15 น.บรรยากาศรอบตัวผมมืดสนิทและเงียบสงัดจนน่ากลัวครับ
เมื่อช่วง2 ทุ่มที่ผ่านมามีเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวมาฐานยิงฝั่งไทยครับ
เจ้าหน้าที่ทุกนายต้องตื่นตัวเฝ้าระวังขั้นสูงสุด โดยเฉพาะภัยคุกคามทางอากาศจากโดรนครับ
มีสายข่าวรายงานด่วนเข้ามาว่า ทางฝั่งกัมพูชาเตรียมปล่อยโดรนพลีชีพเข้ามาโจมตีเราครับ ช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวเราได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยครับ
โดยเฉพาะบริเวณช่องอานนาม้าซึ่งเป็นเป้าหมายหลักที่ทหารไทยต้องการเข้ายึดครองครับ
ภารกิจสำคัญที่สุดคือการผลักดันกองกำลังกัมพูชาให้ออกไปจากพื้นที่เนิน 677 ให้ได้ทั้งหมดครับ ล่าสุดมีรายงานข่าวดีว่าทหารไทยสามารถยึดพื้นที่บางส่วนของเนิน 677 กลับคืนมาได้แล้วครับ
ทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องเร่งระดมกำลังพลและอาวุธหนักเข้ามาเสริมในพื้นที่อย่างเร่งด่วนครับ
สถานการณ์หน้าแนวรบยังคงตึงเครียดและมีการปะทะกันอย่างดุเดือดตลอดทั้งค่ำคืนนี้ครับ เพราะช่องอานม้าถือเป็นจุดยุทธศาสตร์หัวใจสำคัญที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะยึดคืนให้ได้ครับ
ทางด้านฝ่ายปกครองอำเภอน้ำยืนก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดครับ
มีการแจ้งเตือนพิเศษเรื่องโดรนพลีชีพ 2-3 ลำที่อาจบินเกาะกลุ่มเข้ามาในช่วงดึกสงัดครับ
ท่านปลัดอำเภอได้ลงพื้นที่กำชับชุดชลบว่า หากเจอโดรนห้ามยิงสกัดเด็ดขาดครับ
สาเหตุที่ห้ามยิงเพราะเราไม่รู้ว่าโดรนเหล่านั้นติดตั้งวัตถุระเบิดรุนแรงมาด้วยไหมครับ
และหากยิงตกระบบ GPS อาจส่งพิกัดตำแหน่งของเราให้ปืนใหญ่ข้าศึกยิงสวนกลับมาทันทีครับ ทำให้ค่ำคืนนี้เจ้าหน้าที่ชรบทุกนายต้องหลบภัยใช้ชีวิตอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินตลอดทั้งคืนครับ
ขอฝากเตือนไปยังชาวบ้านที่ยังลังเลให้รีบอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหมดโดยเร็วที่สุดครับ
เพื่อให้ทหารปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดให้เรื่องนี้จบสิ้นโดยเร็วชาวบ้านจะได้กลับมาทำมาหากินครับ
สถานการณ์ที่อุบลราชธานียังน่าเป็นห่วงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดผมเนมพานุพงศ์รายงานครับ
ขอบคุณคุณเอมมากครับ สถานการณ์เดือดทุกจุดจริงๆ ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าแนวหน้าทุกท่านปลอดภัยครับ
เราจะเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด หากมีความคืบหน้าจะรีบรายงานทันทีสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ